โอเดิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่จะมารีวิวรถ ไม่วันนี้พี่จะมารีวิวรถเฮลิคอปเตอร์
โอ้เฮลิคอปเตอร์ลูกมันทำอะไรได้บ้างครับ ยกด้านท้ายได้ ด้านท้ายมีอะไรอยู่ ไหนขอดูสิ
ก็ไม่มี
ข้างในไม่มีอะไรเหรอแต่เราเอาอะไรใส่เข้าไปได้ครับ
ไม่ ก็รถ
เอารถใส่เข้าไปได้ไหมลองเอารถใส่เข้าไปสิ
นี่
โอ้มีห้องคนขับด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้ใส่ได้
อ่า เราเปิดด้านท้ายเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมา ยกขึ้นมาเลย แล้วก็เอารถใส่เข้าไป
แล้วเอา
แล้วก็ปิด อ้าว มันตกไปข้างหน้าแล้ว ทำยังไงล่ะทีนี้ ได้ไหม ได้แล้ว อ่ะ แล้วก็ปิด พอปิดปุ๊บ แล้วก็บิน เฮลิคอปเตอร์บินพารถไปส่ง ปุ๊บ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  แต่เขากดปุ่มนี่ พอกดปุ่มรถจะออกมาจากข้างล่าง อ่า ใส่อีกทีนึง แล้วทำให้เพื่อนๆดูช้าๆ นั่น เอาปิด แล้วกดปุ่มข้างหลัง นั่น รถก็จะออกมาจากข้างหน้า
ใช
และนอกจากตรงนี้มีอะไรอีกครับที่เฮลิคอปเตอร์ทำได้
่
มีอะไรอีกลูก อืม นู่สุดยอดไปเลย ดูห้องคนขับได้ไหม ที่คนขับเครื่องบินเป็นยังไง
ได้
เขามีพวงมาลัยไหม
ไม่
ไม่มี มีแต่ที่นั่งใช่ไหม
ใจ
แล้วก็มีกระจกปิดด้วย
ใจ
แล้วใบพัดเฮลิคอปเตอร์เขามีลูกเล่นยังไงหรือหมุนได้ไหมใบพัดเฮลิคอปเตอร์หมุนได้ไหมหมุนยังไง
ได้
กดตรงกลางนะกดตรงกลางก็จะหมุน
งั้นพี่จะใส่ลูกเข้าไป
ใส่รถเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็ปิด อ้าว ลงไปเลย แสดงว่าเราทำสวิตช์ไว้ไม่ดี อ่ะปิดให้ดีแน่นๆ โอเค ใส่รถเข้าไป แล้วก็จอด อ่ะ แล้วก็ปิด แต่อย่าเพิ่งให้รถลงนะ เอารถค้างไว้ก่อน แล้วพี่เทียนลองเอาใบพัดให้เปลี่ยนรูปทรงได้ไหม เปลี่ยนรูปทรงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ได้ไหมครับ
ได้
เปลี่ยนยังไงลูกลองเปลี่ยนสิ เฮลิคอปเตอร์เขาเปลี่ยนใบพัดเป็นแบบไหนได้บ้าง เอางอพับเข้าไปได้ อ่ะปิดอันนี้ก่อน พับเข้าไป พับเข้าไปได้สองข้างเลยไหมครับ อันนี้กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบปีกแคบ อ้าว แล้วก็พับด้านหลังได้ด้วย กลายเป็นอะไรเนี่ย กลายเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกแล้ว โอ้ แล้วก็ใส่รถเข้าไป แล้วก็ปิด แล้วก็วิ่งไปบนน้ำได้
ไม่เดี๋ยวก็ทางนี้ เดี๋ยวที่กดดูนี่
แล้วก็กดปุ่ม อ่า พอกดปุ่มรถลงมาข้างหน้าเลย อันนี้คือ Tomica Hyper Rescue
ใช่
สุดยอดไปเลย
มันเป็นเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย
เฮลิคอปเตอร์กู้ภัย คันนี้เป็นของป๊าป๊าหรือของพี่เทียนครับ
พี
ของพี่เทียนซะแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ สนุกมาก โอ้ ของเล่น Tomica มีลูกเล่นซ่อนอยู่
ใช่ มีตู้เล่นซ่อนอยู่
อืม อ่า ปรับได้ ปรับมุมได้ ใบพัดก็ปรับได้ โอ้ ปรับใบพัดก็ได้ เปิดท้ายก็ได้ ดูสิ เปิดท้ายก็ได้ โอ้ นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีท้ายใส่รถ แล้วก็ปิด อ่า ปิดลงมา
ไปไหน
อ่า แล้วก็หมุนกดปุ่มปุ๊บ นี่รถก็ออกไปเล
ใช
ย
่
อ่า แล้วพี่เทียนครับ เฮลิคอปเตอร์มีลูกเล่นอะไรอีกไหม
ไม่
หมดแล้วเหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นต้องมาขอบคุณคนดูก่อน
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ กัดไลค์
บ
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอเค
โอเค